The artists from Academy Fantasia to perform the dances for all of us this evening.
ต่อไปก็จะเป็นการ แสดงแล้วกันนะคะของศิลปิน Academy Fantasia นะคะ
ในลำดับต่อไปนะครับ
AF ค่ะ
ค่ะ
จะเป็น
น้องๆ
รายการพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขัน
แล้วก็
ดูนักเต้นระดับอาชีพกันแล้ว
โชว์ลีลาศ
มาดู
ลองมาดูนักเต้นนะคะ
รุ่น
Academy
โอ้มีการ
โอ้โหไหว้เลย
Fantasia ครับ
<laughs> น้อง
<laughs>
ไม่ทราบตอนนี้มีแฟนคลับของเราอยู่ไหมครับ
น้องไอซ์ น้องไอซ์ไหว้เลย เอาละค่ะ กองเชียร์วีดวีดมาแล้วค่ะ <laughs> หน้าตาน้องไอซ์ดู จริงจังมาก
Obviously, we have some fans from the True Academy Fantasia artists here with us this evening. All right, ladies and gentlemen,
โอ้โห ก็มีป้าย ครบไหมคะ
so let's
ดูกันใหญ่นะคะ
see this. เอาละครับ เรามาพบกับ
น้องไอซ์คู่กับน้องรอน
นักกีฬาจาก True Academy Fantasia ของเรานะครับ
เดี๋ยวให้โฆษกในสนามประกาศนะคะ
A big round of applause, please. ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับนักกีฬาหมายเลข Couple number 297 Ron AF5 and Ice AF9 ภัทรพลโตอุ่น and พรพัฒสอนชัยอนันต์นิธิครับ
เต้นเป็นอาชีพหรือเปล่าไม่รู้แต่โค้งเป็นอาชีพค่ะ <laughs>
หมายเลข couple number 298 Bright AF9 และพลอย
มีการจองที่ด้วยนะคะ ค่ะน้องพลอยนะคะอดีต
วิชเวทเกื้อ
ค่ะ
นะคะนักกีฬาทีมชาติเก่านะคะ
พล and จุฑามาศมัน
ค่ะ
ตอนนี้ไปเป็นศิลปินแล้วค่ะ
ธรรมะ
ตอนนี้เป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
เป็นดาราแล้วค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เขาได้อะไรนะคะมิส อะไรนะคะ วัยรุ่นเขาเรียกอะไรนะคะ
จะเสียงดังกว่าพิธีกร
ทีนเหรอคะมิสทีน
มิสทีนไทยแลนด์นะอันดับ
แล้วครับ หมายเลข
อ๋อ ค่ะเก่งจัง
2 ค่ะ
299 โซ่ AF9 และปีเก้
เอาละค่ะคู่นี้
วงศพัฒน์ตั้งนิยม and พิมพการ
นี่ก็นักกีฬาใช่ไหมคะ ปีเก้
บางชะวง
ใช่ค่ะ
เอาละ ค่ะ
Okay, let's see who is louder now between the Master of Ceremony and the fans.
น้องโซ่จะพาน้อง <laughs> ปี เก้ไปยังไง เดี๋ยวสักครู่เรามาชมกันนะคะ
หมายเลข
แล้ว
ดูชุด
300 ครับ
ก็
สิคะ
number 300
คู่สุดท้ายนี่
First and Nest AF9
นี่น้องผู้ชายก็
ทีมชาติเอ้ย
ค่ะ
กุญช
เดี๋ยว
เป็นเยาวชนแห่ง
เดช
นักกีฬา
ชาติใช่ค่ะ
ค่ะ
เคยได้เหรียญนะ
พิบูล
เอาละ
คะ
and
ค่ะ พา
ค่ะ
ทิสาชน
น้องเนสไปดีๆนะคะ
ทิวไทยสงฆ์
<laughs> นี่ค่ะ ป้ายไฟก็มากันครบค่ะ ผู้ชายพาผู้หญิงแล้วไม่เท่าไหร่ แต่ผู้หญิงจะพาผู้ชาย
Okay,
เดี๋ยว
ladies and gentlemen, we have
ต้องดูเอาค่ะ
ดู <laughs> คือถ้าผู้ชายเป็น
นะคะ
นักกีฬาก็จะพาผู้หญิงอาจจะง่ายกว่า
couples on the floor.
ใช่ค่ะ
<laughs> ง่ายกว่าผู้หญิงที่เป็นนักกีฬาแล้วผู้ชายเต้นไม่เป็นมาพา
Ready? สองจังหวะเท่านั้นนะครับ
นะคะ
Two steps only.
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูค่ะ
เริ่มที่จังหวะแรก
ว่าเขาจะประคองกันไปยังไงนะคะ
ชาชาชา
<laughs> โซ่ทำท่าแบบจริงจัง
เดี๋ยวดูสิคะท่าดี เป็นต่อเป็นต่อ
วัดนับก่อนนับก่อนไอซ์
โอ้ดูท่า
<laughs> น่า
จังหวะค่ะ จังหวะ หลุดนิดหน่อย
อึ๊บ
โอเคลงแล้วค่ะ
อ้าว ไบรท์ไม่ต้องมากไบรท์เดินตามอย่างเดียว
นะคะ ค่ะ นะคะ พี่ไม่ต้องน้องทำเอง
<laughs>
ขอแค่มือ
น้องพลอยไปหมุนหมุนเอง
นะคะ น้องพลอยหมุนเองทุกอย่าง ขอแค่เป็นฐานให้ก็พอ
มาดูคู่นี้ค่ะ
นี่ผู้ชายไม่กล้าออกลวดลายเยอะนะคะ กลัวเดี๋ยวผู้หญิงจะไม่เด่นค่ะ เพราะเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะโยนอะไรออกมา
เดี๋ยว <chuckles> รอนนี่รู้สึกปีที่แล้วก็เล่นนะคะ
ค่ะ
จำได้คิดว่าค่ะอาจจะติดใจ
คงติดใจ คงติดใจ โอ้
นี
โห เล่นท่ายากด้วยค่ะ
่
โอ้
นี่หันไปส่งโซ่นี่ร้ายจริง <chuckles> โอ้มือเดียว
โห อุ้มมือเดียวด้วยนะคะ
นั่นเป็นไงคะนี่น้องพลอยทำเองอ้าวไม่จับผู้หญิง
ไม่เอาขึ้นด้วยค่ะ
ไม่จับผู้หญิงเลย ไบรท์
เขามั่นใจว่าคู่ของเขาเก่ง
<chuckles> นี่คู่นี้สิคะใช่ค่ะ
รอนแข็งแรงมากนะคะรอนแข็งแรงมากนะคะ โอ้ แต่ถ้าโดดเขาเป็นแจ๊สมากกว่าลีลาศนะคะ
อา <chuckles> พยายามให้น้องเนสเก๊ก้
โอ ลายสวยค่ะ ลายสวย
ค่ะค่ะ
แต่ขึ้นมาแล้วงงๆนิดนึงเอ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดหรือเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับ
อะไรต่อดีนะเพลงยังไม่จบเลย
A big round of applause, please, ladies and gentlemen.
น่ารักค่ะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ
อยาก
น้องพลอยคงเหนื่อยมาก <chuckles> งานนี้
สำหรับ จังหวะแรกนะครับ
นะคะ น้องพลอยบอก
แสดงเอง
ตัวอ่อนมากเลยทีเดียวนะครับ
แสดงเองทุกอย่าง
โดยเฉพาะสำหรับสุภาพสตรีสุดยอดเลยทีเดียว
น้องพลอยบอกไม่เป็นไรค่ะคิดถึงฟลอร์ค่ะ
A lot of body bending,
ขอให้ได้ลงฟลอร์ ยอมเหนื่อยค่ะ ยอมเหนื่อย
ค่ะ
twists and turns, a lot of the beautiful
คู่นี้นี่เน้นการโพส <chuckles>
ดูน้องรอนสิคะ เก่งมากค่ะ
ค่ะ
เซนเตอร์ดี
เอาละครับ
ลายสวยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เก็บเสียงไว้นะครับ เหลืออีกหนึ่งจังหวะเท่านั้นนะครับ
นี่ ดูน้องโซ่ โอ้โห
นี่แน่
ลงไปขาแข็งแรง
Dance, ladies and gentlemen, are you ready?
มากค่ะ อุ้มมือเดียวด้วยเห็นไหมคะ
นี่
The Jive.
โอ้
ร้ายจริงๆเนสอย่าใจเย็นนะคะ <chuckles> อย่าเพิ่งเหนื่อยนะลูก <chuckles> โอ้โหเจอใจ
โอ้ ตบมือเรียกเสียงด้วยนะคะ
มาโซ่สู้เขาค่ะ
เราสังเกตดูได้นะคะ
อย่างที่ครูเจี๊ยบบอกจริงนะคะน้องเฟิร์สไม่กล้าออกสเต็ปเลย
ใช่ ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้า
เต้นแข็งๆค่ะ
เป็นสุภาพบุรุษค่ะ ไม่ควรเด่นกว่าผู้หญิงนะคะ
<chuckles>
ดูรอนสิคะ เฮฮามาก
ร่าเริงร่าเริงไอซ์ดูเหมือนอยากจะร่าเริงแต่ดูอาจจะไม่ค่อยมีแรง
ไม่อะค่ะ กลัวล้มค่ะ คอรื่นหรือเปล่า ถ้าเด็ด ถ้าเด็ดโอ้โห
<chuckles> โอ้โหสองที
ดูเหมือนจะสปิดออกเยอะ
<chuckles> โซ่มองเท้า <chuckles>
ชุดน้องพลอยน่ารักจังเลยนะคะ
ค่ะ ไบรท์ไบรท์
โอ้โหโอ้โห มันอยู่คนเดียว
ไบรท์อะไร
<laughs> ไร้ซึ่งคู่เลยนะคะ
<laughs>
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ จะ inner ยังไงก็ห้ามทิ้งคู่ ดูคู่นี้สิคะ
โอ้โห เมื่อกี้เสียดายค่ะตัดไปซะก่อน เฟิร์สจะวิ่งเข้ามาทำอะไรไม่ทราบ
Of course, a big round of applause, please, ladies
โอ้โหดู โอ้ โหดูคู่นั้น
<laughs>
and gentlemen, to all our artists from True Academy Fantasia.
ไล่ทำอะไร น้องพลอย เนี่ย
น้องไบรท์ตลกมาก
น้องพลอยลากกันไหมคะ
<laughs> เหนื่อย
I could have sworn that my voice
เอาละ ค่ะเป็นสปิริตค่ะของน้องๆนะคะ
got drowned in that
ทุกคนค่ะ
ดูท่ารอนสิคะ
ม
cheer
ขาแข็งแรงมาก
า
กลัว รองเท้าหลุดจังเลย
shout by the crowd.
<chuckles>
เขาคงดูแชมป์เมื่อกี้เต้นกันนะคะ
สุด
ค่ะ
คงรู้สึกว่าแหมฉันไม่ได้นะดูขาสิคะ
ยอดเลยทีเดียวนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาของเรา
พลิ้วมาก
ทั้ง 4 คู่อีกทีหนึ่งนะครับให้กับรอน
นี่ค่ะคู่นี้น้องเฟิร์ส เมื่อสัก
นี่มี
และ
นี
ส่งจูบด้วยเห็นไหม่คะ
ไอซ์ครับรอน AF5 และไอซ์ AF9
ยังมีเวลา
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ดู inner สีหน้านะคะเต้นกับน้องพลอยแล้วนะคะ
ไบรท์ AF9 และพลอย
โอ้โห ยิมนาสติกเก่า
โซ่ AF9 และปีเก้
น้องเนสปีที่แล้วก็แข่งค่ะ
และแน่นอนครับเฟิร์
อู้ลายสวยค่ะลาย
แค่ลายสวย
สกับเนส
ลงมันนอนสวย
เอาละครับขอปีหน้าอีกปีน้องเนส
AF9 ด้วยครับ
มีอนาคตแน่นอน
ดูสิคะเห็นไหมคะ มีท่าเชิญชวนเนี่ยค่ะ
นี่
สุดยอด
เอาละค่ะน้องเฟิร์สได้โชว์ท่าสุดท้ายนะคะ
เห็นไหมคะ <laughs>
<chuckles>
โอ้โห อย่างกับแชมป์โลกเลยนะเนี่ย แข่งเสร็จแล้วก็จะต้องมีแบบการ
ค่ะ โค้งขอบคุณผู้ชมนะคะ
ขอบคุณนะคะผู้ชมที่เข้ามา เชียร์ใน
And obviously we know
ค่ะ
สนาม
where
ก็สปิริต น้องๆนะคะ
their fans are.
BN นี่ไบรท์กับเนสนะคะ เขาเป็นคู่จิ้มมา ตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านค่ะ
เป็นที่
สนุกค่ะ สนุกมากเลย
ยืนยันนะครับว่าแฟนคลับของ Academy Fantasia ศิลปิน Academy Fantasia นะครับอยู่ฝั่งไหนของอาคาร
ค่ะอีกสักครู่นะคะมาชมการแข่งขันกันต่อไปค่ะ